ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงคุยกับเซียนครับในช่วงนี้ครับผมจะพาบุคคลเนี่ยที่มีความคิดความฝัน อยากจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ชนิดหนึ่งไปพูดคุยกับเซียนในธุรกิจนั้นๆอย่างเช่นวันนี้ครับผมนั่งอยู่กับคุณปอครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานคาซาลาแปงแล้วก็มีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะมีร้านกาแฟของเธอเอง ซึ่งวันนี้นะครับเธอก็จะมาร่วมพูดคุยนะครับพร้อมกับเจ้าของบริษัท P and F ซึ่งโด่งดังมากในเรื่องของโรงคั่วกาแฟก็ดี การบริการหลังการขายก็ดี รวมจนทั้งทำธุรกิจครบวงจรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกาแฟครับ ปอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคุณปอถึงอยากจะเปิดร้านกาแฟครับ
จริงๆมีความฝันนะคะ
อืม
อ่าอ่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอ่าทางปอได้ดูทาง YouTube การแข่งขันอ่าระดับอ่ากาแฟบาริสต้าระดับโลกทีนี้ก็อ่าเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ออกจากงานบริษัท
ครับ ครับ
ออฟฟิศค่ะแล้วก็มา ทำงานในสายงานกาแฟแบบจริงจัง
อ๋อคือตอนแรกนี่เราทำงานบริษัทออฟฟิศอยู่ดีๆแล้วพอวันหนึ่งเราเห็นแล้วเราค้นพบว่าความฝันเราเนี่ยร้านกาแฟเลยก็เลยออกมาเลย
ใช่ ใช่ เหมือนกับว่ามันมีสิ่งที่ท้าทายกว่าแล้วก็อ่าความชอบกับความรักมันมากมันมีความมากกว่างานออฟฟิศประจำ
อืม อืม รู้สึกไหมว่าร้านกาแฟปัจจุบันเยอะมากมีทุกหัวมุมเมืองทุกทุกทุกปากซอยเลย
ใช่ค่ะมีเยอะมากซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกันใช่อ่าหนึ่งคือเรื่องของเม็ดกาแฟ
อืม อืม อืม
แล้วก็เรื่องของร้านแล้วก็ความรู้ในแต่ละอย่างที่สามารถให้ได้เป็นกับลูกค้าได้
อืม ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณไนซ์เจ้าของบริษัท P and F เนี่ยคุณปอยจะทำอะไร
ก็ถามเกี่ยวกับอ่าทำไมธุรกิจของเขาเนี่ยอ่ามีเป็นแบบยั่งยืนประสบความสำเร็จอย่างไรแตกต่างจากโรงคั่วอื่นแบบไหนอะค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมจากจุดนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณไนซ์เจ้าของบริษัท P and F Coffee กันเลยครับ
คุณไนซ์หรือคุณศิรดาเตชะการุณ ก่อตั้ง P and F Coffee เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ผลิตเมล็ดกาแฟคั่วคุณภาพสูง ซึ่งสามารถทำได้สำเร็จ เมื่อชนะเลิศเหรียญทองการประกวดกาแฟนานาชาติ ที่ประเทศอิตาลีสองครั้งซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันนอกจากผลิตและจำหน่ายเมล็ดกาแฟแล้ว ยังให้คำปรึกษา แนะนำเรื่องรสชาติกาแฟ การทำธุรกิจร้านกาแฟ ฝึกอบรมบาริสต้า พร้อมจำหน่ายเครื่องชงกาแฟ และเครื่องมืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำร้านกาแฟครบวงจร
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับคุณปอมาพบคุณไนซ์นะครับเป็นเจ้าของของ P and F ครับสวัสดีครับไนซ์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยผมกับคุณปอก็คุยกันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยมีร้านกาแฟผุดเยอะอย่างกระดอกเห็ดเลย อะไรที่ทำให้ร้านกาแฟบางร้านเนี่ยไม่รอดแล้วบางร้านรอดครับ
พี่ว่ามันเริ่มตั้งแต่ก่อนจะเปิดร้านอาจจะวิเคราะห์ไม่ค่อยเฉียบ คือบางทีถ้านึกอยากจะเปิดก็เปิดเลยอย่างเงี้ย โดยไม่ได้วิเคราะห์ว่า เรา สามารถจะแตกต่างจากย่านนั้นยังไง
หมายความว่าต้องแตกต่าง
ใช่ เพราะว่าสมมติว่าคุณไปเปิดในถนนหนึ่งเนี่ย เขามีอยู่ร้อยยี่สิบร้านเนี่ย
อืม
คุณไปเป็นร้านที่ยี่สิบเอ็ด คุณต้องทำให้คน มองคุณให้ได้ว่าร้านยี่สิบเอ็ดแตกต่าง ยังไงคนถึงจะมา
อืม
คือกาแฟมันไม่ใช่ปัจจัยสี่อะ เปิดแล้วต้องมา มันต้องมีจุดจุดอะไรที่เป็นตัวบอกคุณต้องมาร้านเรา
อืม
ค่ะ มันถึงจะรอด
ร้านกาแฟที่คุณปอตั้งใจจะเปิดที่วางแผนไว้เนี่ยเป็นกาแฟแบบพรีเมียมถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณปอได้เริ่มที่จะดูเมล็ดแล้วหรือยัง
ค่ะสนใจในเรื่องของเมล็ดกาแฟแล้วก็ประเภทเครื่องชง
ค่ะ
ค่ะ ว่าสำหรับอ่าคนที่จะเปิดธุรกิจกาแฟเริ่มต้นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญ
จริงๆ ถ้าถ้าน้องปอจะเปิดร้านนะสิ่งแรกที่พี่ที่พี่อยากจะแนะนำก็คือว่า เอ่อให้เข้าเข้ามาดู มาชิมกาแฟก่อน แต่ละร้านที่เราไปว่าเราชอบกาแฟแนวไหน นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราเราจะตัดสินว่าเราจะเลือกกาแฟตัวไหนเนี่ย ก็ต้องดูว่าเราไปตั้งร้านอยู่ตรงไหน มันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าตรงนั้นหรือเปล่า
ยังไงครับ
เช่นสมมติคุณมาอยู่ในดงที่เป็นญี่ปุ่นหมด
ครับ
ญี่ปุ่นเขาจะทานกาแฟที่แบบไม่เข้มมาก กลิ่นจะหอมหอมเยอะอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบหนักหน่วง ไม่ได้คั่วไหม้มาก คุณต้องเลือกกาแฟแบบนั้น พอน้องเลือกกาแฟได้แบบนั้นเสร็จเนี่ย ก็ต้องเลือกเครื่องให้มันเหมาะกับเมล็ดแบบนี้
ค่ะ
อ๋อเครื่องแต่ละอย่างก็จะไม่ไม่เหมือนกันด้วย
<coughs> เครื่องต้องต้องเลือกเม็ดก่อน
อืม
เลือกเม็ดแล้วค่อยไปเลือกเครื่อง เพราะเครื่องอันนี้สามารถที่จะสกัดเอา
อืม
character เม็ดที่แบบนี้ออกมาได้ดีไหม ส่วนถ้าน้องไปอยู่ที่ มีแต่คนไทย
ครับ
กินกาแฟเย็นกาแฟปั่นเยอะๆ
ค่ะ
ก็ต้องเลือกเม็ดที่มันเหมาะกับที่จะไปทำ
นั่นก็คือเข้มหน่อย
แบบนั้นอาจจะต้องคั่วเข้มหน่อยมี มีโรบัสต้าเยอะหน่อย มันจะได้เอาไปทำเย็นทำปั่นได้
อืม
ตัวน้องปอยเองต้องรู้ว่าเราจะตั้งงบประมาณสำหรับตัวเครื่องเท่าไหร่ก่อนนะคะ ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็ ก็ไปหลายๆเจ้าเนี่ยแหละ ไปหาที่ปรึกษาหลายๆที่ดูเครื่องในราคาที่ในเลนส์เดียวกันนะ แล้วก็ไปทดสอบสมรรถนะเครื่อง เราไปดูเอาลุก ว่าเราชอบไหมหน้าตานี้นะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะเตรียมกาแฟที่เราเลือกแล้วอะค่ะ ก็ไปขอเขาแล้วก็ชงและชิม
ค่ะ
แล้วดู feeling ว่าเครื่องที่เราไปแต่ละร้านเนี่ย เราชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน อันไหนไม่ชอบก็ตัดตัดออกไป
เครื่องถูกเครื่องแพงแตกต่างกันเยอะ
ก็เยอะค่ะ ในในสิบสามปีที่ทำมาเนี่ย พี่เคยถามประโยคนี้นะสิบสามปีที่แล้วฝรั่งเขาก็บอกเหมือนกันนั่นแหละ แต่พี่ไม่เชื่อ ก็ทุกวันนี้รู้ว่ามันไม่เหมือนจริงๆ
ไม่เหมือนจริง
ไม่เหมือนจริงๆ มันแตกต่างกันเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิมา ว่า เครื่องที่แพงก็คือสามารถที่จะคุมอุณหภูมิได้นิ่ง
ค่ะ
การที่เราคุมอุณหภูมิได้นิ่งแปลว่าอะไรคะแปลว่ามาตรฐานในการชงต่อเนื่อง ลูกค้ามากี่คน คนที่หนึ่งถึงคนที่สี่ร้อยในวันนั้นก็ได้คุณภาพที่เท่ากัน ไม่ใช่ว่าคนที่หนึ่งถึงห้าได้รสหนึ่ง หกถึงสิบไปอีกรสละ มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจจะไปไม่ได้ไกล เห็นไหมคะว่าสภาพเม็ดนี่นะคะ
คั่วเท่ากันเกือบจะเม็ด
คือลักษณะจะไม่ค่อยมีแตกหัก นะคะ จะดีนะคะ เม็ดอันนี้ประมาณประมาณเก้าที่จะเห็นลักษณะเม็ดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ เม็ดยาวๆก็มีเม็ดกลมๆก็มีเม็ด อ้วนๆก็มีนะคะ คือมาจากหลายแหล่งปลูก
ค่ะ
อันนี้คือสไตล์อิตาเลียนเราจะ blend
เป็นการ blend
จะ blend ด้วยกัน
กาแฟนี่คั่วเสร็จแล้วต้องชงเลยหรือว่าต้องทิ้งไว้ก่อน
คั่วแล้วจริงๆของ P N F เนี่ยจะแนะนำให้ลูกค้าเก็บไว้สักสองอาทิตย์
ครับ
ก่อน
มันจะได้พอดี
ถึงจะมาใช้ได้ ให้มันมีการคลายแก๊สออกไปก่อนนะคะ ค่อยเอามาชง
เราเริ่มต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเลือกเม็ดกาแฟเลือกเครื่องชงกาแฟวิธีการชงกาแฟนี่ใครที่พร้อมจะเปิดธุรกิจทำได้เลย
นี่มันพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าต่อจากนี้เราจะเริ่มเข้าไปในประเด็นที่ลึกมากขึ้นตั้งแต่ Key Success ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะแข่งขันกับคนอื่นได้ทำยังไงถ้าเกิดเจอคู่แข่งขันมากมายและทำยังไงให้โดดเด่นเต็มประกายฟ้าท่ามกลางอุตสาหกรรมร้านกาแฟทั่วไทย
ไฟลุกในใจ
ไฟลุกในใจแบบนี้
ฮึกเหิม
ชมต่อกันเลยครับ Key Success ของกาแฟเนี่ยมองว่าเป็นเฉพาะเรื่องของรสชาติกับ location หรือเปล่าเพราะผมเห็นมีการแข่งขันบาริสต้ามีการแข่งขันลาเต้อาร์ตด้วยซึ่งถ้าเกิดมองมันก็ไม่น่าจะมีองค์ประกอบเกี่ยวข้องกับ รสกาแฟหรือเปล่า
จริงจริงๆผู้ดื่มอะค่ะเวลาเข้าไป
อืม อืม
ในร้านร้านหนึ่งอะ บางทีกาแฟอร่อยมากนะคะแต่แบบ บรรยากาศไม่ไหว บริกรหน้าบึ้งแย่นะคะ ราคาก็แพงสุดขีดอย่างเงี้ย บางคนก็ดูเป็นเรื่องไม่คุ้มที่จะที่จะมาอีก
ร้านกาแฟแบบนั้นยังมีอยู่เหรอครับ
<laughs> ก็มีค่ะบางบางร้านนี่แต่งร้านสวยมากค่ะ แต่ว่ารสชาติแย่มากบริกรดีมาก แต่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างมันเพียบพร้อมไปด้วย เรื่องเมล็ด
ค่ะ
มันเป็นเรื่องงานบริการเพราะฉะนั้นการบริการต้องดี ตัวบริกรต้องต้องดีด้วย บรรยากาศร้านก็ต้องดีให้รู้สึกว่าคนที่มาแล้วเขารู้สึกว่า เขาสบายใจที่จะมาอีก
ร้านกาแฟทุกร้านเนี่ย เจ้าของควรจะต้องเป็นบาริสต้าเองเลยไหมเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีตามนิสัยของร้านกาแฟจำนวนมากไปจ้างใครก็ไม่รู้มาเป็นบาริสต้าก็ไม่ได้คุณภาพกาแฟที่จะออกมา
ค่ะ พี่มีประสบการณ์เยอะกับเรื่องการเปิดร้านเนี่ย
ครับ
ถ้าเจ้าของ มายืนชงเองเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะอยู่รอดและเจริญเติบโตเนี่ยสูงกว่า สูงกว่าเพราะว่าเขาจะรู้สึกใส่ใจกับสิ่งที่ทำนะคะ ถามว่าเจ้าของบางคนไม่ยืนชงเองได้ไหม ออพอดีธุรกิจกาแฟมันเป็นเรื่องการการบริการ ถ้าเจ้าของเนี่ยรู้จักที่จะใช้บริการที่ปรึกษา เช่นรู้ว่าพนักงานเนี่ย ทักษะการชงไม่ดี แต่เขา มีความเชี่ยวชาญเรื่องการบริหาร เช่นส่งพนักงานไปเทรนเพื่อให้ชงดีขึ้น ธุรกิจก็อยู่รอดได้นะคะ มีลูกค้าหลายคนซึ่งเป็นนักธุรกิจ ทำอาชีพไม่เกี่ยวกับกาแฟเลย สามารถมีหลายสาขาได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เพราะว่า เขาใส่ใจเรื่องการบริหาร การบริหารนี่ก็คือการ มีพนักงานดีนะคะ ดูแลอุปกรณ์นะคะ ใส่ใจเรื่องวัตถุดิบที่จะเข้ามาในร้าน ดูแลเรื่องบรรยากาศที่เมื่อกี้บอกไป
ครับ
นะคะ ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องของการให้บริการ คือถ้าผู้บริหารเข้าใจตรงนี้ ก็จะสำเร็จได้โดยว่าไม่ต้องมายืนชงเอง ค่ะ
เราจะมีหลักการเลือกบาริสต้าหรือว่าพนักงานชงกาแฟเป็นคุณลักษณะอย่างไรคะ
คือถ้าถามพี่
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์สิบกว่าปีนะคะ เอ่อเราไม่จำเป็นต้องเอาพนักงานที่ ชงกาแฟเป็นมาก่อน เวลาเราจะจ้างเขามาเป็นบาริสต้าเนี่ย คือสิ่งแรกเลยคือเขาเรามองตาเขาเนี่ย ตาเขาต้องแบบส่องประกายคือรักการให้บริการก่อน
ค่ะ
หน้าตายิ้มแย้มนะคะยินดีที่จะบริการคนอื่น ยินดีที่จะพูดคุยกับคนอื่นนะคะสิ่งแรกที่เราต้องการคือแบบนี้ ส่วนทักษะหรือความชำนาญเนี่ยเราฝึกอบรมได้
ค่ะ
นะคะก็คือเรื่องของจิตใจการให้บริการเนี่ยมาก่อน
Service Mind ยากกว่าเรื่องของการฝึกอบรม
อาจจะไม่ถึงกับสวยมากแต่ว่าใช่ก็คือ เรามาสร้างบุคลิกได้
ครับ
นะบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้หล่อเท่ไม่ได้สวยมากแต่ว่าสร้างบุคลิก
มีเสน่ห์ในด้านอื่น
ของตัวเขาใช่ค่ะ
อืมแต่พูดถึงเรื่องคนนี้เรื่องคนนี้ลำบากนะใช่ไหมผมว่า
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักปัญหาหลักของร้านเลยหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะต้องเพราะนั้นต้องฝึกทักษะการชงให้มากค่ะ
อืม อืมต้องใช้เวลาฝึกนานไหมครับ
จริงๆแล้วเราก็มีหลักสูตรคือสอนประมาณหนึ่งวันครึ่ง นะคะก็สามารถที่จะเข้าใจได้
ผู้ที่อยากจะเปิดร้านกาแฟเนี่ย ควรที่จะดูอะไรเป็นสิ่งแรกแล้วก็ดูเรื่องอะไรบ้างค่ะ
สำหรับพี่ ให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ทุกวัน
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีคำถามกลับไปว่า ตอนนี้เวลาคุณหลับตาคุณเห็นร้านคุณเป็นยังไงก่อน หลับปุ๊บต้องเห็นภาพร้านคุณเลย ถ้าคุณหลับไปคุณไม่เห็นอะไรเลย ก็ยังไม่ต้องเปิด
อืมค่ะ
นะคะถ้าคุณหลับปุ๊บคุณบอกโอ้ร้านคุณเป็นแบบนี้นะเอ่อฮิปมากนะคะ เห็นบาริสต้าหล่อๆเดินมาเลยแบบ
มาจาก Coffee Prince เลย
Coffee Prince เลยเกาหลีมาเลย
อ่ะ
โอ้ยโต๊ะเก้าอี้แบบนั้นแบบเนี้ยฉะนั้นคุณเริ่มคุณเริ่มมีภาพในใจละ อันนี้คืออันดับแรกนะคะ ทีนี้ตรงที่คุณวาดฝันไว้ว่าร้านคุณหน้าตาแบบเนี้ย คุณคิดว่ามันควรจะไปอยู่ตรงทำเลไหน
ค่ะ
นะคะ คุณก็ต้องเอาภาพร้านคุณนะไปใส่ลงไปในทำเล ที่คุณคิดว่ามันเหมาะ นะแบบไม่ใช่ว่าบาริสต้าหล่อล่ำเกาหลีเนี่ยนะคะ ไปอยู่แบบ เขาอะไรสักลูกหนึ่งอะ
<laughs> ไปอยู่ตามดอยก็คงไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันอาจจะไม่ได้มันไม่
ครับไปอยู่กลางไร่ข้าวโพด อืม
match กัน เพราะนั้นคุณต้องภาพร้านคุณต้องไปอยู่ในทำเลที่ใช่ด้วย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องย้อนไปคำถามที่เมื่อกี้ถามพี่ <coughs> พอเรามีทำเลที่ใช่เราต้องดูว่า เราจะขายใคร นะคะ ในบางทำเลมีอาจจะมีชนหลายชาตินะคะ แล้วก็ดูว่าหลักคือจะขายใคร สมมติว่าคุณจะขายฝรั่ง มันก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าฝรั่งโซนไหนอเมริกาหรือยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเขาดื่มอะไรกัน ก็ต้องไปหากาแฟแบบที่พี่บอก เลือกกาแฟที่เหมาะ อย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าถ้าเราสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้เนี่ยทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่งในการที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
แล้วถ้าเกิดเป็นสองชนชาติเลยนะครับสามชนชาติเลยมีญี่ปุ่นฝรั่งไทยเรา
กว่า
อ่ะ
เอาหมดเลยเราบอกว่าไปอยู่ย่านสุขุมวิทตอนกลางๆปลายๆอืม
คือ มันมันต้องมีมันต้องมีอะไรที่เป็น core business
ครับ
บ้างเป็นหลัก เหมือนการแต่งร้านนะคะ ไม่ใช่ว่าจีนกับฝรั่งอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็จะเพี้ยนเลย
เราเราก็จะเป็นโทนจีนกับฝรั่ง ซึ่งมันจะไม่ใช่
อืม
มันจะยากตรงที่ว่าลูกค้าเลยงงว่าตกลงแต่งร้านให้ใครเข้าไปนั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจต้องต้องมุ่งไปที่ ที่ใดที่หนึ่ง segment ที่ชัดเจน
นี่ก็คือหลักๆเรื่องเริ่มตั้งแต่เรื่องของมีภาพอยู่ในหัวนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
location
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของเมล็ดแล้วก็เครื่องชง
เลือกเมล็ดเลือกอุปกรณ์ เลือกคนมาชง
แล้วก็เรื่องคนมาชง
เรื่องบริหาร
แล้วก็บริหาร
ค่ะ
ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดธุรกิจกาแฟเนี่ยมาปีหนึ่งแล้วปัญหาที่เราจะพบเจอเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็ต้อง ตั้งรับมือกับมันยังไงบ้างคะ
เอ่อเอาพื้นๆเลย
ค่ะ
ครับ
เจ้าของร้านส่วนมากที่ชงเองด้วยนะคะ เวลาเปิดร้านใหม่ๆแล้วชงกาแฟนะชอบถามลูกค้าว่าเป็นไงบ้าง แล้วก็บางคนไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ลูกค้าก็สิบปากสิบปากสิบสไตล์ทุกคนก็จะโน่นนี่นั่นแบบ ติฉินอะไรมาเยอะแยะก็จะเขวไปเขวมาอันอันนี้คือเรื่องกำลังใจเจ้าของร้านเลยค่ะ
ครับ
เจอเลยเปิดร้านปุ๊บจะเจอเลยเพราะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าน้องปอจะเปิดร้านนะ ตัวเองต้องหนักแน่นก่อนว่าเราเลือกกาแฟมาดีแล้ว
เราทำการบ้านมาเยอะแล้ว
เรามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เรามาให้คุณเนี่ยเลือกแล้วเครื่องเลือกมาแล้วแหละนะคะต้องผ่านตรงนี้ไปให้มั่นคง
อืม
ให้ให้หนักแน่น แล้วเราจะได้กลุ่มลูกค้าที่เราตั้งใจเอาเม็ดเนี้ยที่พี่บอกว่า มันมีหลายชนชาติเราจะเลือกขายแค่ชนนี้
ครับ
นะคะ น้องก็ต้องหนักแน่นตรงนี้นี่คือเรื่องเรื่องที่เจ้าของร้านจะเจอ
ครับ
ปัญหาเรื่องเรื่องคนนะคะคือคนที่มาทำงานกับเราเนี่ย ถ้าเราหวังพึ่งพนักงานอย่างเดียวพอเขาทำเก่งแล้วเขาก็ไป เราคนใหม่ก็มาเราก็ต้องมาสอนเขาแบบนี้ค่ะคือถ้าถ้าน้องเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย ตัวเราเอง <coughs> เราต้องเป็น คือให้ง้อคนอื่นน้อยที่สุด
ค่ะ
นะคะหรือว่าไม่ไหวจริงๆก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเรื่องอุปกรณ์การชงช่วยเจ้าของร้านได้นะคะ ส่วน ประการที่มันจะถัดมาอีกก็คืออาจจะความเสื่อมของเครื่อง
ค่ะ
และอุปกรณ์นะคะ
ในช่วงปีแรกเจอบ่อยไหมครับความเสื่อมของเครื่อง
บางบางบางที่เป็นถ้าถ้าบางที่เนี่ยอยู่ใน
ครับ
ทำเลที่สภาพน้ำแย่มากนะคะเช่นตะกรันเยอะสนิมเยอะ
เช่นกรุงเทพมหานครช่วงต้นปี
<laughs> ก็ช่วงนี้น้ำก็จะเค็มหน่อย
ครับ
ก็จะเริ่มเพี้ยนก็จะเริ่มมีปัญหาเพราะนั้นเนี่ย การที่เราเจอปัญหาก็จะเจอปัญหาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันนะคะโอเคว่ามันก็ต้องแก้แก้ให้ถูกจุดเช่น เอ๊ะทำไมรสชาติกาแฟเปลี่ยนทำไมลูกค้าถึงคอมเพลนเยอะเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะวัตถุดิบมันมาเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าสภาพเครื่องมันแย่ลงไหมหรือว่าพนักงานที่เราเทรนมาให้คนใหม่เนี่ยไม่เข้าใจจริงๆก็ต้องหาให้เจอค่ะปัญหามันจะมีทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากสามเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดผ่านไปปีแรกเรามาระยะกลางบ้างช่วงตั้งแต่ปีที่สองจนถึงประมาณปีที่ห้าเนี่ยแหละครับ จะเป็นปัญหาเดิมอยู่หรือเปล่า
ปัญปัญหาปัญหาที่เราคุมไม่ได้คือ เอ่อมีคู่แข่งเกิดขึ้นเรื่อยๆเราไปห้ามเขาไม่ได้
ครับ ครับ
แต่เราสามารถ
เราส่งมือปืนไปเก็บให้ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ก็มีวิธีอื่นที่ดีกว่า
โอเค คือวิธีอะไรครับ
<laughs> ก็คือเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตลอดเวลาค่ะว่า
อืม ครับ
เจ้าใหม่ๆที่เขามาเปิดเนี่ย เขาดีกว่าเราไหม นะคะ ถ้าเขาดีกว่าดีกว่าตรงไหน เราก็ต้องปรับตัวเอง ธุรกิจทุกอย่างต้องมีการปรับปรับตัวเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขายดี เพราะคนอื่นเห็นเราขายดีเขาก็มากันใหญ่
ครับ
เราก็คิดว่าเฮ้ยเราขายดีอยู่แล้วก็ก็ไม่ทำอะไร มันจะค่อยๆขายดีน้อยลง
ปรับนี่คือปรับขนาดไหนเปลี่ยนชนิดของเมล็ดเลยหรือเปล่าหรือว่า
อาจจะต้องเพิ่มการบริการเพิ่มโปรโมชั่น
ครับ
หรือว่าวิธีการบริหารที่ที่ดีขึ้น คือทุกวันก็ต้องมีการแข่งขันกันนะคะ เราก็ต้องดีกว่าเดิม
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณปอครบถ้วนทุกกระบวนการ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไนซ์มากครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
นี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมใครก็ตามที่วางแผนอยากจะเปิดร้านกาแฟผมเชื่อว่าเป็นความฝันของคนหลายๆคนเลยว่าอนาคตอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆชิวๆนะครับนี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นไงบ้างครับคุณปอหลังจากที่วันนี้เราได้มาพูดคุยกับพี่นายแห่ง P and F Coffee
วันนี้ก็ได้ข้อมูลเยอะมากค่ะ นอกเหนือจากในตำราที่เคยอ่านมาทั้งหมด แล้วก็ได้อะไรมากกว่าที่หน้าบาร์ที่เราเคยทำในร้านกาแฟ ซึ่งเป็นความรู้ที่แบบว่ากว้าง เพราะว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอด แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้มาไปต่อยอดกับ ในอนาคตเรื่องของการเปิดร้าน แล้วก็เรื่องของการคั่วกาแฟใช้เองในอนาคตด้วยค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคุณปอครับผู้หญิงที่มี passion มากๆเขาจุดเริ่มต้นของเขาเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาเปิด YouTube แล้วเขาค้นพบว่ามีการแข่งขันลาเต้อาร์ตแล้วเขาก็รู้สึกอินกับกาแฟลาออกจากงานเลยครับไปสมัครเป็นพนักงานรับเงินเดือนไม่กี่พันบาทตามร้านกาแฟมาวันนี้เขากำลังจะก้าวเข้าสู่ทำความฝันของเขาให้เป็นความจริง คุยกับเซียนเมื่อกี้นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยไม่ได้แค่อยากอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีใจรักนะแล้วคุณต้องศึกษากาแฟให้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยสามารถรันหรือว่าเปิดทั้งธุรกิจได้ด้วยตัวคุณเองเลยปัจจัยเรื่องคนก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญถ้าเกิดคุณมัวแต่จะพึ่งพนักงานเนี่ยยากเจ้าของต้องลงมาดูเองไม่งั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จให้อยู่รอดเนี่ยยากครับคุณแฮล
อืมแต่หลังจากที่ดูที่น้องปอไปที่ พี แอนด์ เอ็น Coffee แล้วเนี่ย
ครับ
ได้ความรู้กลับมาเข้าตัวเองกันนะครับมันเหมือนเป็นพื้นฐานของร้านกาแฟแล้วเราไปแตกลายแต่งร้านทำนู่นทำนี่ในสไตล์เราเองได้
ยังไงครับ ครับ ครับเพราะคำพูดหนึ่งเนี่ยของ ของทาง P and F Coffee ที่บอกเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยภาพที่คุณต้องเห็นของร้านกาแฟเนี่ยมันต้องชัดเจนเริ่มตั้งแต่เลยว่าถ้าเกิดร้านกาแฟคุณ mood and tone เป็นยังไงเฟอร์นิเจอร์ต้องเป็นสียังไงเม็ดกาแฟต้องเป็นยังไงรถต้องเป็นยังไงกลุ่มลูกค้าคนไทยชาวต่างชาติอายุเท่าไหร่ต้องมีความชัดเจนแล้วก็
อืม
เน้นจัดตรงไปที่ตรงนั้นเลยไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าข้างๆยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทก็อยากจะไปเปิดแข่งคราวนี้แข่งกันไปแข่งกันมาลำบากทั้งคู่
ครับผม
ในช่วงหน้า เอส เอ็ม อี อาเซียนพี่เฮาผมจะพาพี่เนี่ยไปเที่ยวสิงคโปร์เกาะเล็กๆที่เรารู้สึกว่าโอ้ยเข้าไปทำธุรกิจยากเหลือเกินคู่แข่งขันก็เยอะเขาเก่งก็เก่งมองเป็นฐานของฮับธุรกิจมากมาย เอส เอ็ม อี เล็กจะทำอะไรได้แต่ว่าผมได้ไปพูดคุยกับคุณบุณิกา ซึ่งเป็นทูตพาณิชย์ประจำสิงคโปร์ ท่านก็บอกเลยครับบอกว่าจริงๆโอกาสเยอะมากอุตสาหกรรมหลายอย่างยังเปิดต้อนรับเสมอแบบพี่เฮาเนี่ยถ้าอยากจะไปทำลองศึกษาดู
ช่องทางมีอยู่เหรอครับ
มีเยอะจริงๆเชิญเลยครับ
อยากฟังแล้วครับ เราจะไม่พักกันก่อนเหรอครับ
โอเค
งั้นก็พักกันสักครู่ก่อนแล้วกันครับ แล้วค่อยไปสิงคโปร์พร้อมกันครับผม